สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOHMALONEและพบกับผมโอมครับโอ้โหทุกคนนะฮะผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าโคตรน่าเสียดายครับการประกาศออกมาล่าสุดผ่านอินสตาแกรมของไรอันการ์เซียหรือ The Flash หรือ kingryan ครับที่เขาบอกว่าบาดเจ็บนะฮะจากการซ้อมมวยไม่รู้ว่าบาดเจ็บจากอะไรก็ตามนะทำให้ไรอันเนี่ยไม่ได้อัดน้องอันโปลงไปร่วงนอนกับพื้นให้โอมได้เห็นซึ่งผมก็อยากเห็นมากๆนะฮะนั่นเลยครับเป็นเรื่องที่โอ้โหผมเสียดายเสียอกเสียใจสุดๆว่าเฮ้ยไรอันการ์เซียเกิดอะไรขึ้นกับเขาเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยตั้งใจฟิตซ้อมมาเป็นอย่างดีแล้วก็ได้รับบาดเจ็บจากการฟิตซ้อมนะฮะทำให้ไฟท์ต้องถูกเลื่อนไปก่อนก็ขอโทษทางทีมผู้จัดแล้วก็ไรอันก็บอกว่าอันโปรอก่อนนะยังไงฉันอัดนายแน่เดี๋ยวอัดนายให้ร่วงเหมือนเดิมแน่นอนแต่ว่าช้าหน่อยรอไปก่อนนะครับอันนี้ไรอันเขาก็แท็กของเขาเองเลยนะก็บอกได้เลยว่าไรอันก็ถือว่าเป็นนักชกที่ขึ้นไปต่อยบนเวทีเนี่ยก็มีความเป็นสุภาพบุรุษสูงนะฮะก็คือซัดเต็มที่ต่อยเต็มที่เดือดแน่นอนแต่ไม่นับไฟที่ต่อยกับดาวินฮานี่นะฮะไฟนั้นก็คือสุดจะปั่นจริงๆสำหรับไรอันการ์เซียนะแต่ก็ไม่ว่าจะยังไงก็ตามทุกวันนี้ผมก็ยังสะใจอยู่เนี่ยเวลากลับไปดูไฮไลท์ไฟไรอันกับดาวินฮานี่เป็นไฟแห่งปีของโอมจริงๆนะฮะก็นั่นแหละครับทุกคนก็วันนี้นำมาเล่าให้ทุกคนฟังแบบง่ายๆว่าไรอันไม่ชกแล้วนะญี่ปุ่นชวดสองไฟต์ติดแล้วฮะนั่นก็คือหนึ่งไฟต์ที่ไรอันจะได้ต่อยกับอันโปนะฮะไม่ได้ดูแล้วนะในท้ายปีเนี่ยแล้วก็ไฟต์ที่ตัวเออแหมนิ้วอ่ะอีกไฟต์หนึ่งก็คือไฟต์ที่นาโอยะอิโนเอะต่อยกับแซมกู๊ดแมนนะฮะก็ไม่ได้ดูได้ดูปีหน้านู่นนะฮะแล้วก็ไฟต์ไรอันการ์เซียเขายังไม่ได้ระบุนะครับว่าจะกลับมาต่อยเมื่อไหร่กลับมาต่อยวันไหนอะไรยังไงกันแน่ไม่ได้บอกนะแต่นาโอยะเลื่อนไปยี่สิบสี่มกราคมนะครับผมก็นั่นแหละฮะเดี๋ยวยังไงมีอะไรมาอัปเดตให้กับทุกคนได้ฟังอีกหนึ่งครั้งสำหรับไฟต์ของไรอันกับอันโปนะแล้วก็ ทุกๆคนเนี่ยรอดูไรอันมากผมมั่นใจว่า คนที่มีความรู้สึกเหมือนโอมอะมีเยอะมากนะคือต้องการที่จะอยากดูไฟท์ไรอันเพราะผมมั่นใจว่าไรอันปะทะอันโปอะหลายๆคนก็มีความแบบหมั่นไส้อันโปหน่อยๆอะเพราะแบบดูเป็นนักมวย feel นักเลงนะฮะแล้วก็กล้าท้าทายมาต่อยกับแชมป์มวยโลกอย่างอดีตแชมป์ปาเกียวอย่างเงี้ยเขาก็ต่อยปาเกียวได้ดีเลยนะก็นั่นแหละครับมันก็มีคนแบบเกิดหมั่นไส้เยอะอยู่อ่ะแล้วก็ผมก็อยากเห็นอันโปมันร่วงจริงๆนั่นแหละก็เนี่ยเสียใจแบบเสียใจจริงๆนะแบบไม่ได้เห็นนะไฟนาอุยะกับกู๊ดแมนต่อยไม่ต่อยผมไม่ค่อยสนใจนะคือยังไงผลลัพธ์ผลสุดท้ายมันยังออกเหมือนเดิมว่ากู๊ดแมนกองกับพื้นเช่นเดิมนะแต่ไฟของไลอันเนี่ยสิโอ้โหมัน เสียดายจริงๆนะฮะไม่รู้ว่าจะยังไงแล้วไรอันก็ยังไม่ได้บอกเลยว่าเอ้ยตกลงกับผู้จัดยังไงว่าจะต่อยเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวมีอัปเดตอะไรนะผมจะอัปเดตให้ทางข้อความนี่แหละแล้วก็จะปักหมุดไว้ให้เนี่ยทุกคนก็มากดเข้ามาอ่านอีกรอบได้นะฮะถ้ามันมีอัปเดตนะแต่ถ้าว่าอัปเดตจริงๆแล้วได้ไฟล์ใหม่ก็อาจจะต้องทำคลิปใหม่ให้กับทุกคนได้ฟังอีกครั้งหนึ่งเนาะก็วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมก็ถ้าโอมให้ข้อมูลทางด้านใดผิดไปหรือพูดอะไรผิดไปผมขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับทุกคนฮะก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในวันที่ใกล้ปีใหม่แล้วนะขอทุกคนมีความสุขทุกคนครับและห้ามเจ็บห้ามป่วยห้ามตายดูมวยกันไปยาวๆนะทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ